คนบ้านเฮาเนี่ยสมัยแต่ก่อนเนี่ย เปิ้นฮ้องว่าลมพีเดือน แม่ยิงเนี่ยมันจะเป็นลมพีเดือนดอก เป็นเออเป็น ลมขึ้นเป็นผีบ้า บางคนเนี่ยเป็นผีบ้าเลยนะป่วยผ้าป่วยครัวขึ้นกองร่องกองน่ะ เขามาเจอคนเป็นลมพีเดือน เปิ้นมาหามาลมพีเดือนเขาก็ตกยาตกยาหมายความว่ายาฝนยาต่ำผงเขากินเป็นก็แต่ซึ่งในตำรับยาเนี่ยมันจะต้อง ยาสามอย่างพร้อมกัน ยากิน ยาต้มอาบและยาฮม อ่ามันจึงเป็นต้นเหตุสาเหตุที่มาของการฮมยา จากที่ได้อู้กันไว้เนาะ จะให้ สัมภาษณ์ในนามของ ศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทย พ่อครูสังทอง ในสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย ของเฮาเนี่ยเฮาสอนที่ของเฮาหูเฮามีอยู่นวด ตอกเส้น ย่ำขาง เนาะ แล้วก็ตลอดถึงการรักษาแบบหมอพื้นบ้านเฮาเป่ากระดูก เจ็ดปิด ตำรับยาโฮมเนี่ยแล้วยากินมันมาจากปุ๊อุยสิงคำ ปุ๊อุยสิงคำอินมาบ้านปัง ปุ๊อุยสิงคำอินมา อ่าเปิ้นเป็นคนโบราณเนาะเปิ้นเป็นหลานครูบาศรีวิชัย ซึ่งตำรานั้นมันเป็นตุกทอดของบรรพบุรุษเปิ้นมาคือเปิ้นเก่งเรื่องยาลมพิษเดือน แล้วก็เฮาเคย อ่าไปอยู่กับ ตุปดา <coughs> หลวงปู่บูดาวัดหนองบัวคำ ซึ่งอันนั้นเปิ้นก็เป็นแพทย์ตำบล อ่าตอนก่อนที่เปิ้นมาบวชนะนะเป็นแพทย์ตำบลเป็นกำนันเก่าแล้วเนี่ยพอเปิ้นมาบวช เปิ้นก็ตั้งเต่าโฮมยาที่บ้านเปิ้นอ่ะวัดเปิ้นอ่ะอืมแล้วก็มียาสมุนไพรต่างๆแล้วเราเปลี่ยนพระน้อยเราไปอยู่กับเปิ้น เขาก็ไปศึกษาจากเปิ้นแล้วก็โจทย์ตำรายาเขาก็พอเนาะ สมัยแต่ก่อนนะการโฮมยาเนี่ยเปิ้นเน้นเพื่อการรักษาโดยเฉพาะเลย การรักษาเลยนะการลงพีเดือนนะแล้วเมินไปเมินไปมันมาลอยตามหาคนคนมันป่วยแปลกๆต่างๆขึ้นมา สำคัญเลย สำคัญเลยเพราะว่าตั้งแต่อดีตมา มันรักษาได้จริงนะ มันช่วยได้จริงนะอ่ามันเป็นของจริงเลยอ่ามันแค่ว่ามันเอามาอยู่ในรูปแบบของธุรกิจไม่ได้อืมธุรกิจไม่ได้คนที่บอกเคยใช้บริการอาจจะมองว่า <coughs> มันเป็นการแค่ <coughs> ผ่อนคลายคนที่มันมาบางคนเปิ้นบอกว่าอ๋อการอบสมุนไพรนี่คือการรักษาตัวอย่างหนึ่ง อ่าการรักษาตัวอย่างหนึ่งสังเกตว่าบางคนเป็นไมเกรนหาย เอาคนลมพีเดือนยังหายอ่ะ มันก็คนลมพีเดือนหายเส้นตึงออฟฟิศซินโดรมเนี่ยไปโอบ่อยๆทำไมมันหายอ่ะเส้นมันตึงเนี่ยมันก็นั่งนานๆนั่นน่ะมันหายแทนที่เขาจะไปกินยาแก้ปวด เสียสุขภาพตั้งน้อยไปได้เสียตับเสียไตมันก็สำคัญเลยการฮมสมุนไพรนี่